อืม ยาวๆเลย ก็ สวัสดี ท่านผู้ชมที่เข้ามาในคลิปนี้ด้วยครับผม วันนี้ วันนี้เนี่ย เราก็จะไปดู บ้านบึ้มกันนะครับผม ตัวเราไปไหนนะ นี่ นี่ stage บ้านบึ้มนี้เลย เดินทางสู่โรงแรม ก็ จากคลิปที่แล้วครับผม เออ เจ๊ลอเรนหักหลังเรา หลังจากที่เราได้ดาบ ดาบแชมเปี้ยนมาครับผม ดาบผู้กล้า เราคือแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนผู้กล้า แล้วเราก็ต้องไปหาแชมเปี้ยนคนอื่น รอบนี้ผมก็เอาเจ๊เขาลอยมาแล้ว แต่ว่า ผมอยากเล่นตัวเล็กดูก่อน อยากรู้มันทำอะไรได้ เล่นทุกตัวเลย
旅館まで戻ってきたけど、
อ๋อ วนกลับมาที่เดิม
新しい道ってどこ？
อยู่ไหนกัน โอ้ย อะไร มอนลงมาเต็มไปหมดเลย โอ้ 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 โอ้โอ้
こ、これって。
ซ่อนเจ้าหญิง เอ้า
インベーダー。私たちを追いかけたんだ。
อินเวดเดอร์ โอ้ พวก
我慢なんてしません。
พวกผีบ้าๆพวกนี้นะ เอาเราโยนอะไรเมื่อกี้
たくさん来た。
เยอะมาก ยา
え、補給は任せた？
เพื่อหาโพชั่น ทำไมล่ะ
うん、頑張る。
โอเค เราเข้าบ้านไปแล้ว เราเข็นไม่ได้ เราทำอะไรได้บ้าง มีอะไรให้เราทำบ้าง ด้านหลัง ไม่มี โอ้ย แสบจมูก แป๊บหนึ่งครับผม โอเค ด้านนี้ไม่มี ด้านนี้ไปไม่ได้
小さな鬼が痛い目に遭わせてやります。
โอเค มีระเบิด อ๋อ เหมือนปาระเบิด ระเบิด ระเบิดอะไรไม่รู้ เฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรอะ ยิง สกิล สกิลรูปลงนี่มันเป็นปาระเบิด ส่วนรูปขวานี่เป็น รูปขวานี่ปลาอะไรไม่รู้ อ๋อ เด้งด้วย ผมดูไม่ทันเหมือนกัน โอ้ย โอ้ อ๋อมิโนมิโนทอร์ตัวแรก
小さな鬼が痛い目に遭わせてやります。
อืม เราเคยชนะมันแล้วรอบนึง สบาย โอ้ย โอ้โห เยอะมากแต่ไม่คณามือ อ้าว
ポーション、ポーション、ポーション。
โลชั่นไม่ใช่ขวดแดงตรงนั้นเหรอ
あとは、えっと。
มีรูปเจ๊ลอเรนอยู่ด้วย อ้าว
爆弾とかないかな。
ระเบิด โอ้ย เจ๊ลอเรนไม่ดูแลหลังคาบ้านเลย อุ้ย อะไรน่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ เจ๊ เจ๊งอกใหม่ โอ้ น่ากลัวมาก ตัวอะไรกันแน่
そこまで驚かなくても。
โห
あなたは。
จะบอกว่าคนที่เพิ่งงอกออกมาจากดอกไม้ไม่น่าตกใจเหรอ
それよりも今はこっち。
โอเค เรื่องเล็กน้อย โอเค อ้าว รูปเปลี่ยนด้วย รูปเปลี่ยนเป็นรูปโจรสลัดเจ๊อะนะ
ぼさっと見ていないでこれを押して。
う、
รีบกดอะไร
わかった。
ไหน นั่นเหรอ ยึบ เอาแล้วให้เด็กขับ ให้เด็กขับเรือ โจรสลัดเจ๊ โอเค คาไซไบ
早く戻って。
มันแปลว่าอะไรไม่รู้ รีบไปยังโรงแรม โอ้ย ยิง เฮ้ย อย่าบอกนะว่าลงหัวเราอะ ได้อยู่ วิ่ง เอ้า แล้วเพื่อนเราวิ่งไปแล้วก่อนแล้ว แล้วถ้าเราตีมัน
小さな鬼が痛い目に遭わせてやります。
เราก็ตีมันได้นะ ถ้าเรา โอ้โห แรงมาก แรง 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 วิ่งกลับมาก่อน วิ่งกลับมาก่อน อ๋อ ไม่ใช่คาไซไบ ไก่เสียบไม้อะ ชื่อเราออก โอ้ โอ้ นึกว่าบ้านบึ้ม ไม่ใช่ เป็นโดรนครับผม อ้าว กระโดดเกาะอย่างเท่ โรงแรมเราเป็นโดรนครับผม เป็นยานโดรน ไข่เสียบไม้ โอ้ คาไซไบเฉยเลย ไก่เสียบไม้
しっかりして。
เมา เมา เมาเรืออยู่ เอาติดอยู่บนหลังคา เอาเราออกมาสูดอากาศเหรอ ฝ้ารั่วด้วย
気がついたのね。
私たち空を飛んでるわ。
โอเคโอ้โห มีไก่ด้วย
あ、
ไก่หมุน
あれ見て。
โอเค ผมดู ไหน โอ้โห อะไรเนี่ย ปราสาท ปราสาทลอยฟ้า อันนี้คือโรงแรมในตำนานของเราเหรอ ไปที่ปราสาทลอยฟ้า อย่างเท่ ขี่ปราสาทไปยิงยานคืนเลย โอ้ เท่จัดครับผม ว่าแต่เจ๊ลอเรนก็ยังอยู่กับเราอยู่
ここはどこ？
เหมือนเฝ้าบ้าน เฮ้ย อะไร ผู้บุกรุก
早く剣を抜いて。
ดาบ
え、何？
โอ้ ปืนใหญ่เลยเหรอ
早く！
บ้านพัง บ้านบึ้มจริงอะเนี่ย อ๋อ ดาบอยู่กับเจ้าหญิง อ๋อ ปัก
こんな簡単なこともスムーズにできないなんて。ここは滅亡に備えた浮遊城、ヘブンホールド。
เฮเว่นโฮ โอ้โห ผู้กล้า
そしてあれは、
ผู้กล้าโคตรเก่งเลย
ここのために作られたアンドロイドです。
อ๋อ แอนดรอยที่สร้างขึ้นเพื่อจัดการ เอาไปแล้ว เมื่อกี้มีเท่าไหร่อ่ะ
さあ、
สี่ สี่สี่สี่สามสิบสอง
あれを見てください。
โอเค ละ ลูกแก้ว กุ้งยิง กุ้งยิง โอ้ จุดพลุ อะไรเนี่ย ดราก้อนบอลเหรอ ลูกแก้วลอยไปไหนแล้ว ปลดล็อกเวิลด์อาณาจักรทีทัน
あの光の先にチャンピオンがいるんです。
โอ้
どうして知っているの？
インベーダーどもを始末するために調べたんですよ。
อ่า
怪しい。
น่าสงสัยจริงๆ
ともかく、今はこんな状況です。私たち協力できると思いませんか？
โอเค อ๋อ <laughs> เตะออกไปจากปราสาทลอยฟ้า เตะไปเจ๊ก็งงไปขอร้อง <laughs>
さあ、仲間にしてくださいね。
โอเค เตะออกไปอีกรอบเลย โอเค
無駄無駄。ほら、仲間にしてください。
โอ้ ประโยคเปลี่ยนด้วย ขอลองเตะอีกรอบนึง
無駄無駄。ほら、仲間にしてください。
ยอมรับข้าซะ โอ้ยเจ๊ระบบหมดแล้วมั้ง
無駄無駄。ほら、仲間にしてください。
โอเคโอ้โอ้เจ๊ยอมรับอย่างนี้
それではよろしくお願いしますね。
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอืม
そんなに警戒しないでください。一度殺し合った仲じゃないですか。
เป็นเจ๊ที่อืมเคยได้หลายครั้งมาแสดงว่าเจ๊รองรับได้ทุกอย่างเพราะเจ๊เกิดใหม่ได้เรื่อยๆเป็นคนดีก็เป็นคนดีมากเลยโอ้อ๋อนี่ไงเราปลดล็อกปาร์ตี้ได้มากขึ้นแล้วเราก็จะใส่สามตัวพอดีเลยเราใส่สี่ตัวไม่ได้โรหนึ่งเคลียร์รับของรางวัลโอ้ยยอดขอบคุณครับแล้วก็อันนี้ Mission Pass อ่าเดี๋ยวค่อยมารับไม่น่ามีอะไรหรอกใช่นี้อ๋อโอ้เกะกะจริงๆโอเคออกไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเราก็จะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรให้ทำบ้างก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ